ทุกคนด้วยนะวันนี้ก็จะมาสอนเอาดวงตาที่เป็นรูปดาวแบบฟรีๆอย่าบอกนะว่าทุกคนอยากได้นั่นเอง วันนี้ก็จะมาพาเอานั่นเอง ให้ทุกคนเนี่ยทำการเข้าแมปนี้ นี่เป็นแมปอะไรเอ่ยรู้ไหม ก็จะแมปนี้นั่นเองให้ทุกคนพิมพ์ตามเลยนะให้หรือว่าจะให้ทุกคนหรือว่าทุกคนไม่รู้เนี่ยก็ให้ทุกคนนะ ให้ทุกคนมาตรงนี้
Now arriving at the Roblox Research Center. When boarding the ship, please mind the gap between the ship and the platform. Your safety is our utmost priority. We would hate for someone to go ooh.
เดี๋ยว นะมันดูแปลกๆแฮะ อย่าบอกนะว่า ว้าวได้แล้วนี่ไง ง่ายๆเดี๋ยวก็จะมาพาทุกคนดูการแต่งตัวของเรานั่นเอง ทุกคนอยากรู้ไหมว่าเราแต่งตัวยังไง ก็คือเราชอบใช้ทรงผมนี้ แล้วก็หน้าตา แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ต เอ๊ะไม่ใช่ดิชอบหุ่นแบบนี้มากกว่า หุ่นไหนวะลืม นี่หุ่นแบบนี้ ชอบหุ่นแบบนี้ซะมากกว่ามันสวยมันน่ารักดี เนี่ยก็ใส่ไปเรื่อยๆชอบหุ่นแบบนี้มันดูดี อันนี้จะไม่ปิดดวงตา มันน่ารัก นี่ก็คือการแต่งตัว ของเรานะ โคตรน่ารักเลยอะ แล้วตัวเนี่ยก็จะเป็นสี เหลืองก็แล้วกัน นี่อย่างนี้ ถ้าทุกคนเนี่ยเห็นกับการแต่งตัวของเราคิดว่าไง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยเอง บ๊ายบาย เลิฟๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย